ตื่นเต้นมาก มันตุยกันได้แล้วเหรอ
ใช่ไม่ได้อ่ะเล่นนี่
มีแบตหรือเปล่าเนี่ย
ซอมบี้เออไม่ใช่ดิ นี่คือเกมอะไร
พิตะ
พิซซ่า
เฮ้ยหนูชอบเกมนี้มันน่าตัวหนูถ้าเป็นผีหนูเล่นเองนะ เพราะหนูเล่นเป็นแล้ว
ใครเล่นก่อน
หนู ใช่ไหม ยินยาวแล้วเปล่ายินจุก
ให้ปาไปก่อนก็แล้วกัน
อ้าว
เพราะมันน่ากลัวมาก
ไม่เป็นไร มันไม่น่ากลัว
ใช่เหรอมันกลัวนะ
ให้เราแต่ที่มันเสียงเรา
ช่วยได้เนี่ย มาแล้วนี่ด่านอะไรเนี่ยเฮ้ย มาแล้วเพื่อน
เพื่อนไปแน่ โอ้
โอ้
ย
ย ฟ้ามาคนแรกเลย นี่
หาเพื่อน
นี่ด่านกรงหนูโอ๊ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเอ๊ะปุ๊บปุ๊บเฮ้ย
หนูเล่นเกมหนูจำได้
<laughs> โอเคโอเคอะ
เราตอนพิซซ่าไป
มันอยู่ข้างหลังหนูอะ หนูลองโดนดูดิโดนจับดูดิ
มา
เอ้ยหนูแม่ ผีจับเออ
คุณป้าช่วยอันนี้ตกได้ไหม
ได้จะไม่ยากเลย
คุณป้าไม่ได้
ได้โดนเลย วันนี้ตั้งใจแล้ว
นะคะอีกจานหนึ่งนะแต่อีกจานหนึ่งโดน
โอเค
เขาช่วยหนุนหล่นไหม
ไม่หล่นหรอก ถ้าหนูทำหล่นยึดเลยนะต่อป้าเลยนะ เร็วสิอย่าลีลาสิ
อืม
เนี่ยป้าว่านี่แหละ น่าจัวสุด <laughs> มาป๊าป๊า
ทีนี้มันยากมันมีใยแมงมุมอยู่ทุกบนน่ะ
ใช่
ร้านพิซซ่ามันเป็นแมงมุมอ่ะ
ร้านพิซซ่าทำไมมีใยแมงมุมล่ะเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเป็นผี ที่แม่มันยากเหรอ
ใช่
ทุกบนมันมี ตักหก
อืมอืม ต้องผ่านไปเลยเอ้ยทำไมโดนอยู่อ่ะ
ไม่รู้ เราตั้งใจนะ
โอ้โหตั้งใจละ สองครั้งเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจอีกเหรอ <laughs>
เอ้ยยังไม่ได้โดนเลยเด้อ ใช่ไหม
ใช่
มันไม่เกี่ยวเราเลย
อืมมาตาป๊าละ
แต่นี้ยากเหรอ
ถ้ามันยากแต่เดี๋ยวเพื่อนมาถึงแล้ว อืม อืม นะ หรือว่าเดินโดนนิดนึง
เมื่อกี้ป้าโดนพี่จับคนนี้
เออ
ได้
ทำไมเป็นไร
กระโดด
โอ้ย
ไม่ได้ป้าต้องกระโดดตรงนี้ทุกคนมันมีใยแมงมุม
อ๋อ
ถึงจะตายใน ระวังนะตรงนี้มันมีใยแมงมุม
อืม อืม อืม
อุ้ย
อืม
อุ้ย
อืม อืมนี่เป็นไง
มันรู้
เออโอเค เอาลงมาได้ละ
เหยียบอ้ามเหยียบตรงนี้
ห้ามเหยียบใช่ไหม
ใส่ต้น
เอ้ย
เพื่อนนะ อันนี้เราต้องไปกินนะตน
<laughs> ไม่เห็นมีเลยเพื่อนอ่ะฟ้าเหยียบเอง อืม โอเคผ่านละ
บอกเก่ง
เออมันง่ายไปนะเดี๋ยว ดูเอ้ยเกือบไปละ ปึ๊บ
ต้องตายอะไรอยู่ ตายอะไรอ่ะ
อืม โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ยาวมาก
อืม ใช่ ถ้าหล่นลงไปนี่ต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ
ใช่ ถึงแล้ว
เอ้ย
แต่ว่าเกิดไหม
ฮะ
เกิดไหม มันมี บอสเนี่ยนะ
มีเหรอ
คิดว่ามันมีอีก3 อัน มี3 อันน่ะ
เอ้ยติดอะไรเนี่ย
มันมีร้านพิซซ่านะดูอันนี้ตองเอ็น
เอาไปไปไป นี่ทำอะไร
ก็ตอนพิซซ่า อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย เกือบไปแล้ว
นี่ยาก บอกแล้วนี่ยาก จะโดดเด่นดื่นเด่นดื่นเด่น
กับป้าเลย
ยากเหรอ
ไม่ยากเท่าไหร่
ป้าจะโดดเร็วอ่ะ
ไม่ได้เอาไหม
เอ๊ะ ไปเลย
อืม อืมอ้าว อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
วัด อาจีนอาจีนเอาป้าตาม
เฮ้ย
นี่เอาป้าตามป้าตาม
ใช่เหรอใช่ป้าตามเหรอ
ได้
ไปไหนล่ะ
เอาป้าตามตายป้าตาม มานี่เร็ว ป้าตามว่าจะโดด ป้าตามเก่ง
เฮ้ย ใช่เหรอใช่ป้าตามเหรอ
เราตอน ได้ตอนดู
เดี๋ยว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 ป้าไปให้เอ้ยป้าตามรอหนูหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยอ่ะ เอ้ย เออ
ป้าตาม
โอเคเห็นไหมเออใช่แล้วป้าตามด้วย
ตอน ชื่อว่าอะไร
ไม่รู้สิไปไป
ป้าตาม จะโดด
<laughs> เฮ้ยแล้วโดนสายฟ้าเฉยเลยโอ้ยว่าตามหนูมาเหรอ
ได้ เพราะว่าระวังด้วย ระวังด้วยนะมันจะมีอันนี้เปิดไหม
โอเค
เฮ้ยอันนี้ยาก
เอาไปไป
พี่ตัน เราเปิดเอง พาก็ตาม ต่อเลย
เออป้าตามลอยขึ้นคนเดียวเฉยเลย
หรือก็ตามหล่อ เอาก็ตามจุ่ม อ้าวเฮ้ย อ้าวพระเจ้าจุ่ม อ้าวพระจันทร์จุ่มบ่
ตามออกไปแล้วมั้งไม่ต้องออกไม่ต้องออกเล่นไม่เสร็จ
พระตามมาแล้ว
มาแล้วไป
ตะวัน
เฮ้ย
อ้าวไอ้ป้าตาม
เออ
ไอ้ป้าตามจะลุกไปได้อะ
ไม่รู้สิ ออกไปใกล้ๆสิลูก นี่มา
ทำไมป้าตามจะลุกได้อะ
ใช่มันดีเลยเฉย
นะ
เฮ้ย อะไรอะไร
นี่ยากไอ้
ยากจริง
ปัดประตาม
ปึ๊บ
ปัดประตามไปเลยปัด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 
อะไร
เราเล่นเอง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาไว้พ้นแล้วอ่ะ ไป มาแล้วก็ตามมาแล้ว
ป้าตามตรงนี้ยากกระโดดมา กระโดดไปอีกโอ๊ย
เออ
ขอโทษป้าตาม